กลับเข้าสู่คลับวัยเก๋านะครับในช่วงเก๋าสุขภาพครับคุณผู้ชมครับในช่วงที่เวลาของเราทำงานกันอยู่นั้นนะฮะในแต่ละวันท่านั่งที่ต้องนั่งอยู่เป็นเวลานานมันก็จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายจนกลายเป็นปัญหาเรื้อรังแล้วก็จะทำให้เราแก้ยากวันนี้เราจะมาพูดคุยกับนักกายภาพบำบัดจากโรงพยาบาลพญาไท 3 กันนะครับเพื่อที่จะหาทางแก้ไขปัญหาออฟฟิศซินโดรมที่เกิดขึ้นกับคุณผู้ชมนะครับผมนั่งอยู่กับคุณสิริชัยบุญวัฒนกุลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะ
เคยมาร่วมรายการกับเราแล้ว
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับมาพูดไปในเรื่องของปัญหาข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
ของคนวัยเก่าหรือว่าผู้สูงวัยแต่ว่าวันนี้นะครับคุณสิริชัยจะมาพูดถึงปัญหาออฟฟิศซินโดรมที่เกิดขึ้นแล้วก็มีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆด้วย
ใช่ครับ
นะฮะต้องให้คุณสิริชัยบอกคุณผู้ชมสักนิดนึงครับว่าตอนนี้ปัญหาโดยส่วนใหญ่ที่เข้ามาเป็นอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ อ่า
ครับก็จริงๆแล้วในกลุ่มของเรามารู้กันก่อนนะว่าในกลุ่มของออฟฟิศซินโดรมเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตัวออฟฟิศซินโดรมเนี่ยก็คือว่าเป็นกลุ่มอาการปวดนะครับที่เกิดจากการที่เราอยู่ในท่านิ่งๆนานๆนะครับที่เป็นเกิดจากการทำงานต่างๆนะครับไม่ว่า
ค่ะ
อืม
จะเป็นการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับการนั่งเขียนหนังสือต่างๆนะครับนะพวกนี้เนี่ยเป็นตัวที่ว่าเวลาที่เราอยู่ในท่านิ่งๆนานๆเนี่ยมันจะเริ่มมีตัวเหมือนกล้ามเนื้อเริ่มเกิดในเรื่องของการขาดเลือดต่างๆนะครับ
ค่ะ
อืม
เริ่มมีปัญหาว่าความยืดหยุ่นต่างๆเริ่มเสียไปนะครับก็จะส่งผลให้มีอาการปวดได้
อืม
คือเหมือนว่าเราเนี่ยไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยแต่คือเรานั่งอยู่ในท่าเดิมๆแล้วนอกจากปัจจัยนี้แล้วเนี่ยยังมีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยอีกไหมคะ
นะครับ ใช่ ครับจริงๆก็จะมีหลายๆอย่างนะครับแต่ว่า ว่าในเรื่องของการที่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยได้มีการออกกำลังกายนะครับนะซึ่งมันก็เหมือนกับการที่ว่าเราไม่ค่อยขยับตัวอยู่แล้วนะครับร่างกายก็จะเกิดปัญหาได้ง่ายขึ้นเวลาที่เราอยู่ในท่านิ่งๆนานๆนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวหนึ่งที่เราสามารถดูได้ว่าตอนนี้เราเริ่มมีปัญหาแล้วว่าเรามีอาการออฟฟิศซินโดรมแล้วหรือเปล่านะครับก็คือว่าสังเกตได้ง่ายว่าสมมุติว่าเราทำงานเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยเราเริ่มมีอาการปวดมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆสะสืมไปเรื่อยๆพอเราหยุดนะครับหยุดเสาร์อาทิตย์ปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ อ ม
ครับ
อาการต่างๆเริ่มเบาลงเราได้ทำอย่างอื่นปุ๊บอาการเบาลงพอ
อืม
อืม
กลับมาอีกวันจันทร์เริ่มมาอีกแล้วอาการเริ่มมานั่งทำงานเริ่มปวดคอเริ่มอะไรนะครับ
ค่ะ
อืม
นะอันพวกนี้เนี่ยแสดงว่าเป็นตัวบ่งบอกแล้วครับว่าเราน่าจะมีปัญหาของตัวออฟฟิศซินโดรม
ถ้าหากว่าใครที่
นะครับ
อืม
มีปัญหาในลักษณะแบบนี้อยู่เนี่ยมันจะ ส่งผลระยะยาวยังไงบ้างครับถ้าหากว่าปล่อยไว้เช่นบางคนแบบว่าอ่ะพักหน่อยอะไรหน่อยเ
อ่า
อืม
ดี๋ยวมันก็หายแต่พอกลับไปนั่งในท่าเดิมเป็นอีก
อืมครับ
ปล่อยไว้นานๆอันตรายยังไงฮะ
คือถ้าในเรื่องของตัวออฟฟิศซินโดรมนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยแน่นอนครับว่าการที่เราปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ย เหมือนกับว่าโครงสร้างของระบบอื่นๆก็จะเริ่มมีปัญหานะครับเริ่มมีผลต่อในเรื่องของระบบการทำงานต่างๆนะครับ
ค่ะ
ว่า เราเริ่มนั่งปุ๊บเริ่มเกิดในเรื่องของความเครียดระบบจิตใจเริ่มไม่ดีการทำงานประสิทธิภาพก็แย่ลงนะครับเวลาที่เราเกิดความเครียดปุ๊บต่อมาระบบต่อไปที่อาจจะต้องมีปัญหาคือว่าในเรื่องของตัวเราอาจจะมีในเรื่องของความเครียดและเกิดโรคกระเพาะนะครับเริ่มเหนื่อยง่ายขึ้นทำงานเริ่มทำงานได้ประสิทธิภาพแย่ลงมันก็จะวนกลับไปใหม่ว่าเราก็จะเริ่มเกิด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทำงานไม่ได้เริ่มน้อยลงเรา เรียกว่าผลงานต่างๆออกมาก็จะไม่ค่อยดี
คือประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยมันก็จะลดลง
ถูกต้อง
และอาการหลักๆเวลาที่เป็นแบบว่าออฟฟิศซินโดรมเนี่ยคือจะเป็นยังไงบ้างคะ
ตัวที่เราเจอบ่อยๆนะคะก็คือในเรื่องของการที่ว่าคนไข้มักจะมาด้วยการบ่นว่ามีการปวดคอปวดบ่านะครับปวดสะบักนะหรือว่ามีการปวดหลังนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะวิธีการอีกอันหนึ่งที่เราเช็คง่ายๆคือว่าสมมุติเรานั่งทำงานเนี่ยเราต้องนั่งเอามือจับนะต้องบีบต้องคำอะไรพวกนี้
ครับ
อืม
นี่คือแสดงว่าตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันเกิดการเกร็งตัวนานไปแล้ว
อืม
ค่ะ
เช็คยังไงฮะเช็คยังไงเอามาเช็คกันสักหน่อย
นะ
แต่ว่า
ดีกว่าคุณผู้ชมตอนนี้
แต่ตอนนี้สาลีกดลงไปรู้สึกปวดปวด
หนูกดแล้วปวดใช่ไหมกดแล้ว
ใช่
ใช่
ปวดเลยเหรอ
กดแล้วปวดปวด
อันนี้เป็นสัญญาณอะไรไหมฮะ
อันนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกหนึ่งว่าเรามีการอักเสบของตัวกล้ามเนื้อพวกนี้สะสมอยู่นะครับ
อุ้ย อุ้ยหนักเลยต้องแอดมิดนะเนี่ย
อืม <laughs> เริ่มหนักแล้วเริ่มหนักแล้วนะ
เป็นตัวบ่งบอกได้ว่าเรา
เออ
ค่ะ
เริ่มมีความผิดปกติสะสมอยู่แล้วครับถ้าเราทิ้ง
ครับ
ค่ะ
ไว้ต่อไปเรื่อยๆนะครับอาการนอกจากว่าเราจะปวดบ่าแล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับจะเริ่มมีในเรื่องของการปวดในเรื่องของแถวแถวกระบอกตาของเรานะครับห
อืม นั่นไงเ
ค่ะ
รือว่าถ้าทิ้ง
ป็นไหม
เป็น
นั่นไง
นะครับนะ
จริงอันนี้เรื่อง
โอ้โห
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่านานๆอีกเราก็จะเริ่มมีเรื่องลักษณะของการปวดหัวนะเวียนหัวได้ง่ายขึ้นนะครับหรือบางทีก็จะเริ่มเห็นในเรื่องของรู้สึกเหมือนสายตามันพร่าๆแล้วนะครับ
จริง ค่ะ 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 อืม
เป็นไหม
แล้วก็
สายตาพร่ายังไม่เป็นแต่ว่าตอนนี้ปวดบ่าแล้วก็ปวดหัวปวดกระบอกตาอย่างที่
ใช่ครับ
คุณบอกเลย
คุณสิริชัยฮะอันนี้มันประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์เข้ามาแล้วฮะเนี่ยอีกกี่เปอร์เซ็นต์จะโคม่าฮะ
ค่ะ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ <laughs> อันนี้เริ่มโคม่าค่ะ
จริงๆจริงๆถ้าเกิดว่าเรามีอาการปวดแล้วจริงๆก็ถือว่าไม่น่าทิ้งเอาไว้แล้วครับน่าจะรีบ
อ่า
ค่ะ
รักษาเพราะว่าอาการปวดเนี่ยมันเป็นสัญญาณหนึ่งที่ของร่างกายเราที่บอกว่ามันมีอะไรผิดปกติแล้วร่างกายเราบอกแล้วว่ามันปวดแล้วนะดังนั้นมันก็เป็นตัวบอกแล้วว่าเราต้องรักษาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืมอย่างนี้ดี
นะครับ
อืม
กว่าฮะคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ที่บ้านก็ดีหรือว่ารับชมอยู่ที่ออฟฟิศก็ดีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันตรงกับเราแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยเราอย่ามองข้ามมันไป
อืม
วิธีในการบำบัดตัวเองเนี่ยฮะทำยังไงได้บ้างครับสำหรับถ้าหากว่าใครที่มีอาการปวดสันบ่าคอบ่าไหล่ตอนนี้ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับถ้าอย่างนั้นในเรื่องของวิธีการที่เราจะมาออกกำลังกายง่ายๆนะครับอย่างเช่น
ครับ
ค่ะ
สมมติถ้าเรา อันที่หนึ่งก่อนถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ต้องนั่งทำงานคอมพิวเตอร์บ่อยๆนะหรือว่า
นั่ง
อืมใช่
เรา อะไรเงี้ยนะเรานั่งอยู่ในท่านั่งประจำเนี่ยอันหนึ่งก็คือว่าให้เตือนตัวเองเลยครับว่าทุก1หรือ2ชั่วโมงเนี่ยสมควรที่จะมีการลุกยืน
ครับ
นี่ถ้าเกิดว่าอยู่เราลุกยืนมันก็ดูแปลก
อืม
ครับ
ไปนิดหนึ่งก็อาจจะเป็น
คนทั้งออฟฟิศแต่นี่เป็นอะไรบ้าเปล่าอยู่ดีมาลุก
อ่า ออก
ประมาณ
ยืน
กำลังกายออกกำลังกาย
นั้น นะเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นการว่าเราลุกแล้วเดินเข้าห้องน้ำหรือ
เออ อ่า
ค่ะ
อะไรเงี้ยนะเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถของเรานะครับไม่ให้มันอยู่ใน
ครับ อือฮึ
อ๋อ
ท่านั้นนานๆนะครับ
อืม
ค่ะ
หรือบางทีก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ว่าเราอาจจะมีการสมมุติเราปวดบ่าบ่อยๆแล้วก็อาจจะเป็นแค่ยกไหล่ขึ้น
ค่ะ
อ๋อยกไหล่
อื
ยกไหล่ขึ้นแล้วก็ทิ้งลงเบาๆอะไรเงี้ยให้มันมีการขยับนะครับหรือว่าอาจจะมีลักษณะของการยืดกล้ามเนื้อทำท่าอย่างนี้
ม ค่ะ
อ่า
เรายืดกล้ามเนื้อนะครับดันตัว
อืม
อ่า
สะบักของเราให้มันมีการยืดหน่อย
อ่า
นะครับนะในมุมนี้ปุ๊บ
อืม
ค่ะ
อาจจะมีมุมเหนือศีรษะที่เรามีการยืดอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
อ่า
นะก็จะช่วยได้นะครับหรือว่าเราขยับตัวนะง่ายๆคือให้มีการขยับตัวบ้างอย่า
ค่ะ
ครับ
อยู่ในท่านั้นนานๆนะครับ
เขาบอกว่าเวลายกมือถ้าปัญหาอะไรติดเนี่ยยกไม่พ้นหู
ค่ะอ่ะ
ใช่ครับก็คือถ้าเรายกเนี่ยปกติใช่ครับเรา
เกี่ยวกันใช่ไหมคะ
เอาลองยกดูสิคะ
ก็ต้องดูใช่
อย่าเลยวันนี้ใส่เสื้อแขนกุดนะ
ยก ยกแล้วก็ปิดไว้ที ดูสิว่ายกพ้นห
<laughs>
<laughs> ยกแล้วก็ไป
ลังหูหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวไหล่ติดปัญหาไหล่ติดนี่น่ากลัวไหมฮะ
ใช่ครับปัญหาอะไรติดก็จะตามมาอย่างเช่นอย่างที่บอกว่ามันเป็นลักษณะของการสะสมอย่างเช่นบางทีคนเรานะบางทีอย่างผู้หญิงเนี่ยบางทีเราถือสะพายกระเป๋าหรืออะไรก็ตามเดี๋ยวแล้วมันมีการกดทับของเอ็นตรงนี้นะครับนะก็จะทำให้เกิดอาการปวดนี่พอคนที่มีอาการปวดเนี่ยก็จะไม่ค่อยขยับนะก็จะขยับสมมุติเราปวดมุมตรงนี้พอเรายกมาถึงมุมนี้เราปวดเราก็จะไม่ยกแล้วเรา
ค่ะ ยังไงบ้างคะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็จะยกอยู่แค่นี้ในชีวิตประจำวัน
ไอ้อย่างเงี้ยอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างทีมงานเรายกอันนั้นไม่ติด
นะครับ อย่างนี้ไม่ติดใช่ใช่
นะ เลยหูไปแ
อ่า เลย
ใช่
ต่ถ้ายกแล้วอยู่แค่นี้
หูไป
ใช่รู้ตัวได้เลย
นี่ติด
เริ่มติดแล้วนะ
ใช่ครับ วิธีการอีกอย่างหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
ที่เราจะเทียบง่ายๆคือว่าเรายกทั้งสองข้างพร้อมกัน
ครับ
ค่ะ
นะเราก็จะดูได้แล้วเพราะบางคนติดข้างหนึ่งโดยที่ไม่รู้นะครับ
ครับ ฮะ
อ๋อ
ใช่
บางคนยกแขนสองข้างแต่ขาลอยฮะ
เฮ้ย
<laughs> อันนี้ก็แปลกอยู่ไหม
อันนั้นแปลกครับ
ค่ะ
เออนะฮะ
ค่ะแล้วนอกจากแบบว่าเราจะเช็คตัวเองหรือออกกำลังกายแบบนี้แล้วค่ะการที่แบบว่าไปนวดอย่างเงี้ยค่ะจะช่วยได้ไหมคะ
จริงๆการนวดเนี่ยเป็นลักษณะของการผ่อนคลายตัวกล้ามเนื้อถ้าเรายังไม่ถึงขั้นที่ว่าเป็นโรคอะไรนะครับ
ค่ะ อืม
นะการนวดก็คือช่วยได้ในเรื่องของการที่ว่ากล้ามเนื้อมันอาจจะมีเราทำงานเราอยู่นิ่งๆนานเราก็นวดผ่อนคลายให้มันมีการกระตุ้นการไหลเวียนเนี่ยได้
ค่ะ
อืมครับ
นะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่เรามีตัวโรคแล้วตัวโรคในที่นี้ก็อย่างเช่นเรามีอาการปวดที่มันชัดเจนอย่างเช่นเรายกไหล่ไม่ขึ้นนะครับหรือว่าเรานั่งแล้วโอ้โหมันปวดตรงสะบักปวดมากๆพวก
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี้การนวดเนี่ย มีทั้งช่วยได้แต่บางครั้ง บางบริเวณเนี่ยเราไปกดไปทำอะไรมันเนี่ยมันอาจจะทำให้อาการมันหนักขึ้นนะครับ
เกิดเราไปเจอหมอนวดมือบอดอย่างเงี้ยยุ่งเลยนะ
อักเสบ
กดผิดใช่ไหมฮะครู
เหรอ
ใช่
ค่ะอักเสบเลยนะ
พักรักจำไม่ได้มีหลักสูตรตายตัวมานะครับ
<laughs>
ค่ะ
ว่าไปนวดแล้วคุณจะหายจากอาการที่เป็นอยู่
ใช่ครับ
อ่า
ฉะนั้นแล้วถ้าจะให้ดีเนี่ยให้นักกายภาพบำบัดช่วยเหลือคุณดีกว่าตรงนี้
อืม อืมใช่ครับ
อ่า
นอกจากกายภาพบำบัดแล้วเนี่ยต้องใช้ยาควบคู่ไปด้วยมันจะต้องมีระยะเวลาในการรักษานานแค่ไหนครับ
จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ปุ๊บเนี่ยอาการออฟฟิศซินโดรมเนื่องจากอย่างที่เราบอกว่ามันเป็นอาการเรื้อรังนะครับ
ค่ะ
การเรื้อรังเนี่ยมันดีที่แบบว่ายาเห็นผลเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปวดมากๆเนี่ยยาก็จะเห็นผลในช่วงประมาณสักสัปดาห์ถึง2สัปดาห์แรก
ครับ
นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยก็คือในเรื่องของการที่ว่าเราต้องหมั่นทำกายภาพบำบัดต่อนะ
ค่ะ
อืม
ครับซึ่งเวลาที่เราไปทำกายภาพบำบัดเนี่ยแรกๆก็อาจจะมีในเรื่องของการว่าเราตรวจดูก่อนว่า
ครับ
บางทีมีตัวกล้ามเนื้ออักเสบแล้วก็ค่อยๆหาเครื่องมือหรือว่ามีการคลายกล้ามเนื้อนะครับนะลดการอักเสบต่างๆแล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการออกกำลังกาย
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยต้องบอกว่าในสังคมไทยเราเนี่ยคนไทยเราไม่ค่อยออกกำลังกายเท่าไหร่นะก็คือ
ครับ
อืม
เรามักจะรักษาด้วยการเดี๋ยวนี้ทุกคนมาคือต้องการทานยาอย่างเดียวแต่เราไม่ได้ดูแลตัวเราเองเลยต่อ
อืม ครับ
ค่ะ
ไปนะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้กลุ่มพวกนี้อาการไม่หายขาดมันก็จะเรื้อรังเรื้อรังไป
อืม
ครับ
เรื่อยๆนะครับ
ถ้าจะว่าไปแล้วจากเคสที่คุณสิริชัยเจอมาเนี่ยนะฮะผู้
ค่ะ
ครับ
ป่วยเอายกตัวอย่างถ้าน้องสรีวันนี้บอกว่า ลักษณะเหมือนผังผืด
อ่ะ ปวดบ่า
ปวดบ่าปวดสันบ่าคอบ่าไหล่เริ่มปวดกระบอกตา
อืม
ค่ะ
ครับ
จะต้องกายภาพอยู่นานแค่ไหนยังไงความถี่แล้วก็ยาที่ใช้ครับ
อ๋อในเรื่องของยาเนี่ยก็ถ้าไปพบคุณหมอคุณหมอก็คงจะจ่ายในเรื่องของยาคลายกล้ามเนื้อนะครับหรือ
ครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าเรามีการอักเสบตรงนั้นก็เป็นดุลพินิจของคุณหมอต่อไปทีนี้ในส่วนของการทำ
ครับ
อืม
กายภาพเนี่ยนะครับเราก็มาดูว่าถ้าเกิดว่าตอนที่เรามีอาการป่วยเนี่ยดูในเรื่องของตัวกล้ามเนื้อว่า
อืม
มันมีการเกร็งตัวมากน้อยขนาดไหนนะครับอาจจะ
ครับ
ค่ะ
ต้องมีการในลักษณะของการจับแนวมันใหม่นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยกล้ามเนื้อก็เหมือนกับตัวเชือกที่มันดึงระหว่างกระดูกกับกระดูกอีกชิ้นหนึ่ง
อืม ครับ
ถ้ากล้ามเนื้อมีการเกร็งเนี่ยมัน
ค่ะ
อืม
ก็จะส่งผลทำให้กระดูกสันหลังหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดการคดตัวโครงสร้างเรา
ครับ
ค่ะ
จะเริ่มมีการคดตัวแล้ว
อือฮึ
นะครับนะที่เดี๋ยวนี้เราจะเจอกันบ่อยว่าคนมีภาวะของกระดูกสันหลังคดได้ง่ายขึ้นนะครับนะ
อื
อืม
เป็นจากพวกนี้เพราะว่ากระดูกสันหลังคดมันมี2อย่างก็คือว่าเป็นกระดูกสันหลังคดที่เกิดจากตั้งแต่เกิด
ม ค่ะ
ครับ
กับอีกอันหนึ่งก็คือกระดูกสันหลังคดที่เกิดจากการใช้งานนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งพวกนี้ถ้าเราเจอแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาจัดโครงสร้างมันใหม่จัดเรียงแนวของกระดูกใหม่
อืม ค่ะ
เรียงแนวของกล้ามเนื้อกันใหม่ให้มันวางอยู่ในแนวที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับถ้าเกิดมันวางอยู่ในแนวที่ถูกต้องเวลาใช้งานต่างๆมันก็ทำงานได้ประสิทธิภาพที่มันมากขึ้นนะครับ
อือฮึระยะเวลาความถี่ที่ต้องเข้ามารับการทำกายภาพ
อืม
ครับ
เนี่ยแหละฮะ
จริงๆแล้วอย่างช่วงแรกก็อาจจะถี่หน่อยที่นี่ก็จะประมาณสัก3วันต่อสัปดาห์ก็เพียงพอแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ที่เหลือเนี่ยประมาณหลังจาก สัปดาห์แรกหรือ2สัปดาห์แรกที่อาการไม่เยอะเนี่ยอาจจะเหลือแค่ประมาณสัปดาห์ละครั้งก็เพียงพอนะครับ
ค่ะ อืม
อือฮึ
แล้วที่เหลือเนี่ยก็คือว่า สัปดาห์ละครั้งเนี่ยคือเวลามาเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของการที่ว่ามาทบทวนกันก่อนว่าถ้าออก
ค่ะ
อืม
กำลังกายที่สอนไปเราทำได้มากน้อยขนาดไหน
อืม
อืม
นะแล้วเราก็มาปรับใหม่ว่าตอนนี้เรายังเหลือปัญหาอะไรก็เพิ่มท่าออกกำลังกายไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้นี่จะมีโรคแทรกซ้อนต่างๆตามมาไหมคะ
อย่างที่บอกครับเรื่องความที่เป็นกลุ่มของการเรื้อรังแล้วก็ถ้าระบบหนึ่งมันมีปัญหามันก็จะโยงไปอีกระบบอื่นๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ อ
อืม
อย่างเช่นืถ้าเกิดว่าเราเริ่มเป็นในเรื่องของเป็นเรื้อรังปุ๊บเราเริ่มมี
ม อืม
ค่ะ
ความเครียดเริ่มมีโรคกระเพาะต่างๆพวกนี้มันนอนไม่หลับอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
อ๋อ
พอเรานอนน้อยเราก็จะเหนื่อยง่ายขึ้นนะครับก็ส่งผลต่อไปโยงต่อไปหลายๆระบบ
ค่ะ โอ
ครับ
เรื่อยๆครับ
ผู้ป่วยที่มาตรงตามเวลาที่คุณหมอนัด
้
ครับ
ตรงตามที่นักกายภาพนัดเนี่ยมีระเบียบวินัยต่อคุณหมอเองต่อตัวเอง
อืม ครับ
หายขาดได้ไหมฮะ
หายขาดได้ถ้าเกิดว่าเราดูแลอย่างดีจริงๆนะครับแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยถึงแม้ว่าต้องบอกว่ามันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นจากโรคที่เกิดจากการทำงานเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ค่ะ
ถ้าเรากลับไปนะครับแล้วก็ตัวสิ่งแวดล้อมต่างๆเรายังไม่ได้แก้เพราะฉะนั้นตัวต้นเหตุเรายังไม่ได้แก้นะครับมันก็มีโอกาสกลับมาอีกนะสิ่งแวดล้อมในที่นี้หมายถึงว่าอย่างเช่นถ้าเราเป็นคนทำงานคอมพิวเตอร์เราก็ต้องรู้ว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องวางตำแหน่งไหน
อือฮึ อืม ครับ
นะครับนะเวลาเราทำงาน
มันรับกับสรีระเราหรือ
ถูกต้อง
อ่า
เปล่าเออ
ใช่ครับอย่างเก้าอี้นั่งก็เพียงพอ
ครับ
ตัวหนึ่งที่ต้องสำคัญคือว่าสมมติเรานั่งปุ๊บเนี่ย ง่ายๆคือว่าดูเนี่ยเท้าเราจะต้องวางแตะพื้นนะครับบางคน
อืม
อืม
นั่งและขาลอยแต่ถ้า
อ่า
ค่ะ
ขาลอยนั่นแสดงว่า ตัวเก้าอี้เนี่ยสูงกว่าตัวลำตัวเขา
ครับ มีผลยังไงฮะถ้าสมมุติว่าเป็นเจอเก้าอี้แล้วขาลอย
แน่นอนเวลาที่ขาลอยปุ๊บเนี่ยการทรงตัวเราจะไม่ได้ละ
มันแกว่ง
ค่ะ
เราแกว่งตัวมันจะล้มเพราะนั้นร่างกายตัวกล้ามเนื้อหลังของเราเนี่ยจะต้องเกร็งตัวตลอดเวลาเพราะนั้นวิธีการแก้ง่ายๆคือว่าถ้าเราเช็คนะครับอันที่หนึ่งก็คือนั่งเนี่ยให้หลัง
อ่า อืม
ค่ะ
เราชินพิงพนักเก้าอี้ถ้าหลังเราพิงพนักเก้าอี้ปุ๊บและขามันลอยก็คือหาหมอนหรือหาผ้าห่มหรืออะไรก็ได้มา
อืม
ค่ะ
วางไว้เพื่อให้ขาเราเนี่ยได้เหยียบพื้น
อืม ครับ
นะมันจะได้ผ่อนคลายลงนะครับ
อืม
อืม
เพราะไม่งั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางคนเนี่ยอย่างผู้หญิงเนี่ยบางทีใส่ส้นสูงกล้ามเนื้อน่องมี
ค่ะ
อืม
การเกร็งตัวมากอยู่แล้วแล้วเวลาที่ขาลอยปุ๊บมันก็จะกลายเป็นปลายเท้าแตะที่พื้นอย่างเดียวก็จะเหมือนเราเขาใส่ส้นสูง
อ่า
อืม
ตลอดเวลาก็จะยิ่งทำให้ตัวกล้ามเนื้อน่องมีปัญหา
เอาไม่สนุกเหรอฮะว่าขาลอยได้เตะเท้าแกว่งเท้าเล่นด้วย
อ่า
ไม่ได้
อันนั้นอาจจะสนุกแค่ชั่วคราวครับแล้วเดี๋ยวหลัง
ชั่วคราวแต่ผลที่
ค่ะ
จากนั้นจะ
ตามมานี่สิเออนะ
ถูกต้องใช่ครับ
อ่าแล้วอย่างแบบว่าในแบบว่าวัยรุ่นวัยเด็กอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าเขาชอบเล่นเกมติดเกมแล้วนั่ง
ฮะเดี๋ยว
อืม
นานๆเนี่ยมีโอกาสเป็นไหม
จริงๆมีโอกาสเป็นอยู่แล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยตัวสถิติของคนไข้ที่มาทำกายภาพบำบัดเนี่ยในเรื่องของกลุ่มโรคเนี้ยน้อยลงเรื่อยๆอย่างเมื่อ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่า
ก่อนเนี่ยที่แผนกเนี่ยก็จะเป็นแต่ว่าคนอายุเยอะนะครับหลังๆก็จะเริ่มมาเป็นวัยทำงานแล้วก็เริ่มมาเป็นเด็กๆแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ โอ
อืม
ตอนนี้
้เด็กๆก็เป็นแล้วนะ
นะครับโดย เด็กๆเนี่ยเดี๋ยวนี้มาเนี่ยบางทีแบบว่า5-6 ขวบคอแข็ง
อืม
อย่างนี้มาเดินมาเอียง
แต่ว่าเหมือนเขาจะไม่ค่อยรู้นะเหมือนเขาแบบ
ถูก
อ่า
ว่าติดเกมจนแบบว่า
ต้องครับ
พี่
ลืม
ใช่
ว่าเขารู้อีกทีเขาก็ไปอีกภพหนึ่ง
ไปเลยว่าเป็นอะไรอยู่
ใช่ก็
แล้วอ่ะ เออ
<laughs> อาจจะยังไม่ถึงนะเพียงแต่ว่าต้องบอกว่า
ค่ะ
ด้วยความที่ว่าเดี๋ยวนี้อุปกรณ์ทุกอย่างครับมันติดตัวได้ง่ายขึ้น
อ่า
ครับ
อย่างเช่นเขามีมือถือมี iPhone iPad ต่างๆแท็บ
ค่ะ iPad อ่า
อืม
เล็ตต่างๆพวกนี้ทำให้สมมุติว่าเขานั่งเล่นแล้วเมื่อยเนี่ยเขาก็จะไม่นั่งอย่างเดียวแล้วเขาก็จะค่อยเลื้อย
ค่ะ อ่าเริ่ม
ไปเรื่อยๆแล้วก็
อ
นอน
เริ่มนอืน
มอ่า
นอน
ค่ะ
อ่า
น่ะเล่นเพราะว่ามือยังถืออยู่ก็วิ่งไปเรื่อยๆเมื่อยท่านั้นก็ไปเรื่อยๆเพราะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
นั้นอาการเนี่ยมันก็เลยทำให้แนวต่างๆเนี่ยมันคดไปหมดเลยครับโครงสร้างต่างๆเด็กๆ
โอ
อืม
้
สมัยนี้เนี่ยบางทีเนี่ยกระดูกสันหลังคดแล้วแต่คุณพ่อคุณ
ค่ะ
อืม
แม่ไม่รู้เนื่องจากว่าบางทีอยู่แยกห้องกันแล้วบางทีมาถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยแค่เราให้ถอดเสื้อดูคุณแม่ก็เห็นแล้วว่ากระดูกสันหลังคดไม่ต้อง
อืม
ค่ะ
อืม
ตรวจอะไรก็เห็นอยู่แล้วครับว่าชัด
มันเห็นมันปูดออกมาชัดเจนเลย
คือใช่สมมุติเรายืนเนี่ยง่ายๆว่าเรามองเนี่ยระดับไหล่เราก็จะต้องเท่ากัน
ค่ะ
ครับ
นะครับอย่างเงี้ยบางทีเด็กมาอย่างนี้
อืม
อ๋
โดยที่
เอียง
อ
ไม่รู้ใช่หรือ
ไหล่
เออเออเออ
ถ้าเดินบางอย่างก็จะบ่งบอกได้แล้วครับนะยิ่งเวลาถอดเสื้อดูเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าแนวกระดูกต่างๆแนวซี่โครงต่างๆเนี่ยมันเบี้ยวนะครับ
อ๋อ ค่ะกระดูกสันหลังคดนี่ส่งผลเสียอะไรต่อร่างกายของเราบ้างคะ
อืม
โอ้ส่งผลหลายอย่างเลยครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันเจอเยอะมากในเรื่องของกระดูกสันหลังคดนะครับเพราะว่าเวลาที่กระดูกสันหลังเนี่ยต่อจากกระดูกสันหลังก็คือตัวซี่โครงของเรานะครับใน
อืม
ค่ะ
กรณีที่เป็นนานๆเนี่ยตัวซี่โครงเนี่ยมันจะขยายไม่ออกเพราะนั้นพอ
อืม
อืม
ขยายไม่ออกปุ๊บเนี่ยแน่นอนการแลกเปลี่ยนก๊าซต่างๆก็จะไม่ดีนะครับในเรื่องของประสิทธิภาพการหายใจต่างๆก็จะแย่ลง
อืม
โอ้
ครับ
นะครับแล้วต่อไปก็จะเริ่มมีในเรื่องของการชาได้นะครับมีชามือชาต่างๆนะครับนะแล้วก็มีในเรื่องของการแน่นอนต้องมีอาการปวดหลังปวดคอแน่นอนครับเพราะว่ากระดูกสันหลัง
ครับ ได้ทราบมาทั้งหมดแล้วนะฮะจากที่คุณสิริชัยได้บอกเนี่ยฮะแต่ว่าวัยเก๋า
ค่ะ
ที่มักจะเป็นปัญหากันอยู่ในตอนนี้โดยส่วนใหญ่เลยที่คุณสิริชัยพบเนี่ยครับ
อืม
ด้านไหนยังไงบ้างฮะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าที่เราเจอบ่อยๆจริงๆมักจะเป็นในเรื่องของกลุ่มที่มีอาการปวดคอกับปวดหลังเป็นหลัก
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับในเรื่องของตัวออฟฟิศซินโดรมที่มานะครับนะ
อือฮึ
ว่ามาด้วยการที่ว่าปวดหลังมากๆนะครับหรือบางทีก็ปวดคอมากๆปวดคอจน
อืม
อืม
ขยับไม่ได้เลย
ครับ
นะครับ
ค่ะ
นะพวกนี้ก็คือเราจะเจอในกลุ่มวัยเก่าได้เยอะจริงๆครับ
อืมเนี่ยนะฮะการที่เป็นปัญหาออฟฟิศซินโดรมอยู่เช่นปวดคอปวดสันบ่าไหล่การออกกำลังกายจะมีส่วนช่วยได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
อืมค่ะ
จริงๆแล้วจริงๆการออกกำลังกายเนี่ยคือการตอบโจทย์ที่ถูกต้องนะครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าด้วยความที่ถ้าเราย้อนไปในเรื่องของการออฟฟิศซินโดรมมันคือกลุ่มอาการที่เราอยู่ในท่านิ่งๆนานๆ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายคือการขยับตัวแน่นอนการออกกำลัง
อือฮึ
อืม
กายก็คือเป็นการตอบโจทย์ที่ถูกต้องเพียงแต่ว่าเราต้องดูว่าอาการ
อืมมันหนักแค่ไหน
อาการเนี้ยใช่แล้วก็จะ
อ่
อืม
ออกกำลังกายอะไรเพราะฉะนั้นเพราะ
า
ค่ะ
แต่ละอาการการออกกำลังกายก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องให้
ครับ
ค่ะ
นักกายภาพบำบัดตรวจดูว่าอาการแบบนี้นะตอนนี้กล้ามเนื้อมัดนี้ที่มีการตึงตัวเราจะให้เลือกท่านี้ให้
อืม
อืม
กับคนไข้หรือว่าให้ในระยะนี้
ครับ
ค่ะ
ให้มากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยครับ
ก็เป็นการออกกำลังกายแบบเบาๆ
อย่างนี้ก็ต้องแบบ ใช
อืม่
exercise หรือว่าแอโรบิก
อืม
อ่า
ประมาณนั้น
ใช่ครับใช่
ค่ะอย่างนี้ก็คือว่าจะต้องขึ้นอยู่กับวัยด้วยอย่างในวัยเก่าเนี่ยก็คือว่าจะต้องออกกำลังกายเบาๆใช่ไหมคะ
ด้วยครับเพราะว่าในวัยนี้ก็จะมีในเรื่องของระบบหัวใจต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
เราจะต้องดูแลพวกนี้เลือกของในเรื่องของความเหมาะสมต่างๆว่า
อืม
ความหนักของการออกกำลังกายเป็นยังไงบ้างนะครับนะให้แต่ละคนนะเป็นโปรแกรมให้แต่ละคนไปครับ
ครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาหนักแล้วเนี่ยนะฮะรุนแรงเข้ารับการผ่าตัด
ค่ะ
อืม
มันจะต้องพักฟื้นดูแลตัวเองเป็นพิเศษอยู่นานแค่ไหนยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วสำหรับการผ่าตัดนะครับในพวกนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าคนในวัยนี้มาก็คือเป็นลักษณะของการปวดคอปวดหลังเป็นหลักแล้วในเรื่องของการผ่าตัดของกระดูกสันหลังณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นลักษณะของการแผลเล็กเจ็บน้อย
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
นะครับแผลนิดเดียวเพราะนั้นซึ่งไม่ค่อยยากในการฟื้นฟูใช้เวลาก็แป๊บเดียวนะครับ
อืม
นะแล้วก็เวลาที่ ปฏิบัติตัวบางทีนอนอยู่โรงพยาบาลไม่กี่คืนก็สามารถกลับบ้านได้
อืม
อืม
แล้วนะครับนะ
ครับ นี่
แล้วก็ในเรื่องของการปฏิบัติตัวหรือว่าถ้าในเรื่องของรายละเอียดต่างๆเนี่ยจริงๆก็คือสามารถโทรไปปรึกษาตามที่โรงพยาบาลได้เลยนะครับตรงนี้เรามีพยาบาลที่เขาเชี่ยวชาญให้คำแนะนำอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะอ่ะ
เอาละฮะสุดท้ายให้คุณสิริชัยได้ฝากถึงคนวัยเก๋าได้ดูแลสุขภาพกันสักนิดหนึ่งถ้าหากว่าคุณไม่อยากจะเป็นปัญหาในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมครับ
ครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเราเจอค่อนข้างเยอะนะครับเยอะมากๆสถิติตัวเลขมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ด้วยความที่ออฟฟิศซินโดรมเนี่ยบางทีเป็นโรคที่ทุกคนมองข้ามเนื่องจากว่ามันมาได้แค่อาการปวดนิดๆหน่อยๆทุกบางคนก็คิดว่าการที่เรานั่งทำงานแล้วต้องจับนู่นจับตรงนี้เนี่ยขยำขยำเนี่ยเป็นลักษณะของทั่วๆไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาการพวกนี้สามารถส่งผลระยะยาวให้เกิดอาการที่มันหนักขึ้นจนถึงขั้นต้องผ่าตัดได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวว่าเราทำอะไรที่มันต้องนั่งนิ่งๆนานๆหรือมีการยืนอยู่ท่านิ่งๆนานๆเราถ้ามีช่วงว่างช่วงเบรกที่เราสามารถทำได้นะครับก็คือมีการขยับตัวบ่อยๆนะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็คือไปเช็คในเรื่องของตัวเรื่องโครงสร้างของเราว่าโครงสร้างเราเนี่ยมันมีการบิดเบี้ยวยังไงบ้างหรือเปล่านะครับเพื่อจะได้ปรับโครงสร้างพวกนี้ให้ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ครับจริงๆแล้วในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่
ค่ะ
คุณเองสามารถแก้ได้ง่ายๆนะครับอย่าปล่อยให้ตัวเองต้องเป็นปัญหาแบบนี้เพราะถ้าหากว่าคุณปล่อยตัวเองจนเป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้ดูแลสุขภาพร่างกายคุณเลยนะครับฉะนั้นแล้วก็ฝากเอาไว้อย่างที่นักกายภาพบำบัดได้บอกคุณผู้ชมนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณสิริชัยบุญวัฒนกุลนะครับนักกายภาพบำบัดโรงพยาบาลพญาไท3ที่ได้มาให้ความรู้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาออฟฟิศซินโดรมครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเก๋าทิปครับเรายังมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมติดตามได้ช่วงหน้าครับ
ขอบคุณครับ